เขาจะเดินลัดเลาะสันเขาพวกนั้นไปทางแม่เสลียง ไกลนะลูกศพเมยอยู่นี่ท่าสองยางอยู่นี่ซัดไปทางด้านแม่เสลียง <laughs> แล้วเราไปพักอยู่ป่าช้าเราหลงทางมาแล้วออกจากเผ่านี้แหละ โอ้นี่แหละที่บ้านเราเดินวันหนึ่งเก้าคืนหนึ่ง หนีเผ่านี้แหละ มันช่วงเวลาประเพณีที่เขาเลือกคู่พอดีเรื่องของเรื่องมัน อย่างนั้น พ่อหลวงคือผู้ใหญ่บ้านเขานั่นน่ะก็เลยประกาศ ว่ามีตุ๊เจ้า หลงป่ามา แล้วมาพักอยู่ที่ริมห้วย ตุ๊เจ้าหนาวมาก ใคร จะเลือกคู่ สาวๆในเผ่าได้9 คน เขาประกาศนะ พรุ่งนี้เช้า ตุ๊เจ้าจะมาบิณฑบาต ให้สาวๆทั้งหลาย มายืนคอย และก็ใส่บาตรตุ๊เจ้าให้ตุ๊เจ้าเลือก <laughs> เข้าท่าน <laughs> นี่พูดถึงก็เพณีเขายังดีอยู่ไงยังมีอยู่ในสมัยก่อนนั่นน่ะ นั่นวันนี้เขาประกาศเรียบร้อยปั๊บเขาก็มาหาเรา ช่วงกลางคืน ในช่วงเย็นๆเขามาหาเราพอดี เขาก็พูดเรื่องนี้ให้ฟัง แล้วก็นิ่ง นี่แหละผู้มีสติ เราจะไปได้ยังไง ถ้าเราออกช่วงกลางคืนนี่นะ มันก็ หมดโอกาสเพราะเราไม่รู้ว่าจะไปทางไหน เราต้องเข้าใจด้วยนะ หมดโอกาสแล้วเพราะไม่ทราบว่าจะไปเส้นไหน เพราะเราก็เพิ่งมาอยู่ พอเราก็เดินแสนภูจะมาทางด้านนั้นมันไม่มีถนนนะลูกนะ มันไม่มีถนนเดินนะลูกนะลูกต้องเข้าใจด้วยนะมันจะเป็นทางของพวกวัวพวกควายเนี่ย เขาไปทางเล็กๆไปนั่นน่ะ ถ้าเกิดถูกพวกไอ้เขายิงสัตว์ยิงอะไรเขาห้างกันไว้เขาเรียกว่านั่งห้างนั่งห้างนี่จะว่าไง แล้วก็เลยหยุด ตุ๊เจ้าก็จะรับนะเลยว่างี้นะ พรุ่งนี้เช้า ก็ค่อยเจอกันนะ นายก็ว่างี้นะ แล้วก็เลยไป หาวิธีการนะ พรุ่งนี้เช้าค่อยเจอกัน เขาก็บอกเพื่อนว่าปุ๊บปั๊บเรียบร้อยแล้วก็เลยไปเนี่ยช่วงเช้าปุ๊บปั๊บแต่กลางคืนเตรียมพร้อมแล้วเตรียม ทางหนีทีไล่ เราจะสามารถออกจากจุดนี้ได้ ทันเขาหรือไม่ เมื่อเกิดเหตุอย่างนั้นเราจะหาวิธีการหลบหลีกนี้หนียังไง นี่แหละเรื่องของเรื่องมัน เราจะสามารถที่จะออกจากสตรีเพศกลุ่มนี้ได้หรือไม่ เราก็ห่อไม่ได้ ใช่ไหมในสมัยพุทธกาลนี่ มีพระ รูปหนึ่งที่ท่านทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพ ของเก่า พวกบริษัทบริวาร ผู้หญิงทั้งหลายที่จะมา ดึงลังผ้าจีวรท่านออก ท่านเหาะหนีทางหน้าต่างเลยนะ ในขนาดนั้นนะมันก็ต้องเจอนะลูกนะ นี่การอยู่รูปเดียวมันเป็นอย่างนี้ ดีแต่ก็ไม่ดี ใช่เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเราจะให้วิธีหลบหลีกหนียังไงมันขึ้นอยู่ที่พวกเรา เราเลยคิดไว้ว่าถ้าเราไม่สามารถ หนีจากผู้หญิงกลุ่มนี้ได้หมู่บ้านนี้ได้ เราก็จะสละตายวันนั้น เราคิดของเรา เราจะไม่ยอมให้ ผู้หญิงมาแตะกายเรา นั่นแหละ แม้พุทธเจ้าตัดถึงการทำลายชีวิตของตัวเองนี่ เป็นบาปหนักห้ามเด็ดขาด แม้ทรงมรรคทรงผลหลุดพ้นแล้วก็ตาม ห้ามฆ่าตัวเอง บัญญัติไว้ปรับอาบัติปาราชิก เรายังมีกิเลสนะตัณหาอยากอยู่นี่ เราไปตกนรกดีกว่าที่จะ มาเสียพรหมจรรย์ให้กับพวกสตรีเพศกลุ่มนี้ อ่านหายไหมล่ะ หลวงปู่ยอมตกนรก ดีกว่าที่จะถูกผู้หญิงพวกนี้ปู้ยี่ปู้ยำเรา พอตรงนั้นมันก็เป็นหน้าผาชันพอดีนะ วิ่งขึ้นไปบนหน้าผาคือเราไปเตรียมการไว้หมดไงพอเราอยู่นั้น2 วัน 3 วันแล้ว3 วันแล้วเราไปอยู่นั่น เราอยู่ตามเพราะว่ามันเงียบดีดูเข้าใจไหม มันเงียบดีซอกเขามันก็ชันก็พอดีถ้ามองลงมาก็ ไม่มีอะไรที่จะบอกว่าเป็นชิ้นดีหรอก เตรียมพร้อมไปหมด เราคิดว่า ไม่เคยโกหกก็จำเป็นต้องโกหก ว่าขึ้นไปชมวิวอยู่ข้างบน เราเตรียมพร้อมหมดนะ แต่เสียดายว่าจุดนั้นหลวงปู่จำไม่ได้ ไม่สามารถที่จะพาลูกเข้าไปได้เพราะว่ามันไม่มีถนน เหตุสันเขาสันนั้นอุ้ยสูงชันมากนะหน้าผานี่อุ้ย ผาไม่แก้วยังไงก็อย่างนั้นนะลูกนะ ไม่ใช่ธรรมดานะลูกนะ ไปแล้วปุ๊บปั๊บเราเลยเข้าไป มันเป็นผาน้ำตกลงข้างๆตัวนั้น สามารถที่จะหม่งลงมาได้อย่างสบาย เราเตรียมการไว้พร้อมเสร็จพอเข้ามานี่จะช่วง มันจะเป็นช่วงพบค่ำใกล้จะพบค่ำแต่เราเดินเล่นวันหนึ่งแล้ว เดินเล่นดูชมวิวชมตามที่ทานพระป่านั่นแหละ หาที่ภาวนานั่นแหละเรื่องของเรื่อง มันจะไม่มีที่ลุ่มอย่างนี้นะลูกนะมันจะสลับซับซ้อนกันมีช่องตรงกลางเนี่ย เป็นช่องนั่นช่องนี้เล็กๆใหญ่บ้างที่เป็นน้ำมันจะทะลักลงมา นั่นแหละที่ว่าทำไมคนทางภาคเหนือนี่ เวลาน้ำทะลักมันจึงท่วมหมดทั้งหมู่บ้าน แต่พวกนี้เขาจะอยู่ยงข้างๆตัวนั้นเวลาน้ำทะลักมานี่เขาก็ฉลาดนะให้น้ำลงตรงคลองตัวนี้ เขาก็อยู่ตรงข้างตัวนี้รับไป เขาเตรียมการได้หมดครับช่วงเช้าไปบิณฑบาต เต็มแล้วนะ เต็มแล้วนะคือได้9 คนในกลุ่มผู้หญิงกลุ่มนั้น ประเพณีเลือกคู่เขาเนี่ย ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะ ผู้ชายนี่จะอยู่สบายนะในเผ่านี่ เต็มใจบาท12 13 14 15นี่แหละคือสาวประจำเผ่า สูงสุดนะ ถ้า16 10 17 18สาวแก่ สาวแก่ประจำเผ่า นี่ก็เจ้านี่คนบ้านสงเปื่อยนี่ตำบลสงเปื่อยนี่ก็ญาติเรานั่นแหละ ไปเจอกันที่ไหนเจอกันที่อมก๋อย นั่นแหละก่อนที่หลวงปู่จะหลงป่านั่นแหละแกได้สาวแก่ประจำเผ่าอมก๋อยเขตนี้เขาจะมีโรงเรียนนะ อมก๋อยนี่เขตฝั่งอมก๋อยนี่แต่ที่หลวงปู่ไปนะมันไม่มีอะไรเลยลูกนั่น มันเป็นอยู่ในสันเขาลึกเข้าไปลึกเข้าไป มันไม่ใช่ธรรมดาลูกนั่นนะ แล้วดังนั้นนี่ปีพ.ศ. 2549จากนั้นก็ ไอ้แกก็เนี่ยคนบ้านสงเปื่อยตำบลสงเปื่อยอำเภอหัวแก้วจังหวัดยโสธรนี่ ไปเจอกัน จะเป็นทางเล็กๆแกนั่งมอเตอร์ไซค์วิบากลงมาจากสันเขานั่นแกมาเอาของที่อมข่อย เห็นกันพอดีแล้วก็พายกดพายบาทขึ้นเอ้าข้างบนยังมีรถอีกเลยละว่าจอดรถปั๊บ จานมายังไงวะเอ้า คนบ้านเฮาที่นี่เอ้าอยู่ไหนล่ะว่าโอ้ยผมเป็นคนภาคอีสานว่า ผมอยู่จังหวัดยโสธรฮะยโสธรจังหวัดไหนผมอยู่ตำบลสงเปื่อยฮะตำบลสงเปื่อยอยู่เขตไหนล่ะนามสกุลอะไร <laughs> เป็นครูดอย เงินเดือนมากนะครูดอยเงินเดือน 8,000 แต่เงินเก็บ เหลือหมดแบบนี้นะ ขึ้นไป เป็นคนเป็นครูหนุ่ม ครูหนุ่ม นั่นแหละ แต่นั้นทางด้านนั้นเขาก็เลยยกลูกสาวให้เขาให้เลือก ขนาด18 ปีนะสาวแก่เขานะ โอ้ยผมได้สาวแก่ สาวแก่ประจำเผ่าอายุ18 ปี <laughs> พาไอ้ผอมมันไม่ได้กินอะไรลูกนะ ให้กินเกลือ พริกกับเกลือ กับหอมนี่แหละหอมใบยาวๆที่เมื่อกี้ลูกเห็นที่ใส่ บาตรเมื่อกี้แหละนะ หอมเหมือนกันแหละมันจะเกิดขึ้นเองนะที่ริมห้วยมันจะเกิดขึ้นเองเต็มนะเขาไม่ได้ปลูกนะ ทีนี้ ก็เลยพาเมียไปเยี่ยมบ้านบ้านสงเปื่อยเดี๋ยวนี้มันยังไม่กลับอยู่มันไม่เคยกินอาหารสักทีสงสารมันมันกำลังคลอดลูก <laughs> มันไม่เคยกินกบกินเขียดมันไม่เคยกินปูกินปลาไม่เคยกินขนมโอ้ยมันบอกว่าให้อยู่ก่อนว่าแม่ย่าก็ฮักมันเด้แต่มันพูดกันไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> เราครับ <laughs> มันไม่เคยกินมันพูดกับผัวมันอ่ะผัวมันก็ฟังรู้เรื่องมันพูดกับผัวมันว่ามันไม่กินอิ่มซะก่อนมันจะกลับดอย <laughs> โอ้ที่8 ปี เราไปเจอนี่12 ปี ลูกต้องเข้าใจด้วยนะว่าในดอยนั้นไม่มียาสีฟันนะลูก ไม่มีการที่จะบอกว่าสบู่ซักฟอกใดๆอาบน้ำเป็นธรรมชาติ ซักผ้าธรรมชาติ เอาไม้ทุบๆๆๆไปนั่นแหละเขาก็หินถูตัวอะไรธรรมดาของเขานี่แหละ เวลาอาบน้ำนี้ นั่นแหละที่ว่าเป็นประเพณีเขานะ เขาถอดเนี่ย ถอดผ้าวางไว้ไกลน้ำนะผู้หญิงนะลงน้ำหยอกกันเล่นโอ้สนั่นสาวๆนั่นแหละ เวลาเขาอาบน้ำนี่ เราตอนแรกเราไม่ทราบที่เราเห็นเนี่ยนะ เราไม่ทราบว่าเป็นเวลาเขาอาบน้ำไงลูกเนี่ยเราก็ไปส่งน้ำพอดีมันเป็นน้ำที่จุดเดียวกัน เฮ้เราไปกลับเลยมันไปส่งน้ำแล้วว่าโอ้ ว่านี่สัตว์ป่านี่ไม่ใช่ธรรมดา <laughs> สนั่นอยู่นะลูกนะโอ้พวกนี้แต่ว่าผิวเขางามนะแปลกนะเอ๊ะมันไม่มีสบู่มียาสีฟันทำไมมันหน้าตามันใช้ได้เลยพวกนี้นะมีหน้าเนี่ยพระเรานี่เนี่ย นี่เนี่ยครูบาอาจารย์บอกว่าอ้าว ระวังเด้อไอ้เจ้านบเอ้ยว่า จะไปเมืองเหนือนั่นระวังจะเป็นหัวหน้าเผ่าเขานะว่าพวกกะเหรี่ยงพวกมูเซอมันไม่ใช่ธรรมดานะว่ามันรักใครนี่มันโอ้ยจัดการทั้งหมดนั้นระวังเด้อ <laughs> เขาก็ระวังอยู่นะ เนี่ยเข้าใจระวังเขาเอาบาทนี่ไปเป็นรังไก่หมดแล้วว่า <laughs> เราก็ฟังครูบาอาจารย์พูด เขาว่าใจไหมเขาเรียกว่าเชียงใหม่เชียงใหม่เนี่ยส่วนมากมันไปสึกหมดจึงเรียกว่าเชียงใหม่ทิศใหม่นั่นแหละว่า บางทีก็เป็นเณรไปสึกก็เลยเป็นเชียง บางทีก็เป็นพระไปก็เป็นสึกส่วนมากเชียงใหม่เพราะว่าไปเจอสาวดอยนี่นั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน เขาเตรียมพร้อมของเรานะดู โอ้เราพร้อมนี่พอเราไม่ได้บวชมาแบบนั้นนี่ เราบวชมาเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้นนี่เราเป็นคนจริงนี่ เขาเตรียมพร้อมไม่บิณฑบาตปั๊บ จะหาวิธีนี้ยังไง ดีนะลูกนะเป็นบุญหลวงปู่นะ เขา ช่วงเย็น ช่วงเช้าบิณฑบาตปั๊บ ดูตัวเรียบร้อยปั๊บช่วงเย็นเขาจึงจะนำกลุ่มของ เด็กๆสาวประจำเผ่าเขานั้นเข้ามา ตอนเช้า ยังไม่ได้ให้ชี้ตัวนะ ให้มายนโฉมเฉยๆตอนเย็นจึงจะเอาไปเยอะๆนั่นแหละให้ชี้ตัวว่าจะเอาใครใน9 คน เห็นตัวเจ้าหนาวมันว่าไงผ้าห่มก็ไม่มีเอาผ้าห่มนี่แหละมาให้ว่า <laughs> เขาท่านนะถ้าเป็น บักนุนี่ก็คงจะเสร็จก็ <laughs> เรานี่ว่าพร้อมเสมอนะพร้อมจะละตายนะเรานี่ระดับนั้นปุ๊บปั๊บขึ้นเลยก็ปีนทบาท โหนะลูกนะยาวเหยียดเลยนะในเผ่านั้น20 กว่าหลังนะลูกมีบางบ้านมีตั้ง3 คนผู้หญิง ล่อไปเรียงใส่บาตร ก็ใส่ข้าวเปล่าๆนั่นพ่อก็ฉันแต่ข้าวเปล่าๆนั่นแหละ พ่อก็ไม่ได้ไปฉันอะไรที่บอกว่าเลอะๆเทอะๆไม่มีอะไรอยู่ดีกินดีของลูก ใส่บาตร แต่นั้นละตอนนั้นละเป็นคนตาม นั่นพ่อหลวง พูดไทยพอได้นะงอกแงกนั่นแหละ นี่หนึ่งก็ไล่ไปไล่ไปไล่ไปโอ้ย ดีดีดีเราก็เลยว่างั้น โอ้ลูก อันตรายนะลูกอันตรายที่สุดเลยในเพศพรหมจรรย์ เราก็เตรียมป้อมขึ้นปุ๊บปั๊บเลยนะออกจากนั้นปุ๊บปั๊บ พอเสร็จเรียบร้อย ตัวเจ้าว่า ช่วงเย็นนะ เราจะไปทั้งหมู่บ้านเลย ขอให้ตุ๊เจ้า ได้เลือกเอาตามใจชอบ ช่วงกลางวันจะไปที่ไร่ซะก่อน ขอให้ตุ๊เจ้าเตรียมตัวคอยนะเข้าใจเนาะ แล้วก็พยักหน้านี่แค่นั้นแหละ โอ้ลูกเหงื่อนี่หนาวหนาวนี่ไม่รู้ว่าเหงื่อมันไหลออกมาจากไหนผ้าจีวรชุ่มหมดเลย หาทางออก ปุ๊บปั๊บก็รีบนะลุงนะ รีบฉันไม่มากนะฉันให้ตัวมันเบาเพราะยังไงก็ตัวเบาอยู่แล้วเพราะอาหารไม่มีนี่ใช่ไหมล่ะมีแต่ข้าวเปล่าๆนี่แม้นอิ่มขนาดไหนขานี่จะปิวนะลูกนะข้าวเปล่าๆนี่ มันไม่เหมือนที่ว่ามีกับนะลูกนะตัวมันไม่หนักนะลูกนะท้องอิ่มลูกลองดูสิ ถ้าไม่เชื่อพ่อเนี่ย 6-7 วันพ่อยังไม่ได้ฉันกลับอะไรนะ พ่อจะไปฉันข้าวเปล่าๆยังมีชีวิตรอดออกมาได้อยู่ ลองคิดดูสิหลวงปู่สู้ทุกข์สู้ยากขนาดไหนเพื่อมรรคเพื่อผล หรือจะบอกว่าทำสบายสบายอยู่วัดวาอารามสบายสบายนี่กฐินร้อยล้านพันล้านสามารถที่จะทรงมรรคทรงผล ไม่มีทาง มีพุทธเจ้าศาสดาอีกของไตรภพพ่อเรากูเราศาสดาเราต้องสรุปสลายสามหนปางไกลนั้นไม่ถ้วน ลองคิดดูที่แล้วจะเอายังไงก็เอาอะไรมาวัดถ้าไม่เอาเรื่องหลักธรรมหลักวินัยมาวัด นั่นน่ะ พอเราเตรียมพร้อมปุ๊บปั๊บออกมาปุ๊บปั๊บรีบฉันข้าวเปล่าๆเตรียมปุ๊บปั๊บ หาทางนี้ทีไร มันจะเป็นเส้นทางหนึ่ง พอหลวงปู่ถามเขาว่า เส้นทางที่จะลงจากเขานี้จะไปเส้นไหน เวลาที่เขาลงมาซื้อเกลือซื้ออะไรก็มาเส้นไหนเขาเลยบอกว่ามันจะเป็นทางเล็กๆมีทางเดียวตุเจ้า เดินนี้วันหนึ่งก็คืนหนึ่ง จึงจะทะลุ ลงไปข้างล่าง คือเดินไม่พัก พักก็พักแบบที่ว่าหยุดพักเฉยๆไม่ได้นอน วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ลูกลองคิดดูนะเส้นทางเส้นเดียวนั่นเล็กๆนั่นแหละ วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเอาละ ถึงไหนถึงกัน นี่นะ ปุบปับน้ำเอามากไม่ได้นวลเดินช้า เอาครึ่งกระติก นั่นแหละ ทำมากบกองใส่ติกน้ำปุ๊บปั๊บเรียบร้อยดูบริการเรียบร้อยปุ๊บ ดับไฟ น้ำดับไฟเรียบร้อยปั๊บ กราบขอขมาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ใช่ว่ามุสาโกหกหลอกลวงเขาแต่หาวิธีหนี ไม่มีเจตนาลามก ระดับนั้นนะหลวงปู่กราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เดี๋ยวนี้ภัยเกิดขึ้นจากลูกแล้วนะภัยเกิดขึ้นกับลูกแล้ว ขอให้ผู้เป็นพ่อปกป้อง ลูกด้วยให้ลูกแคล้วคลาดตลอดรอดฝั่ง วิ่งก็ได้ถ้าหนีสตรีเพศ ทำยังไงจึงจะตลอดรอดฝั่งเอาตัวรอด บางทีก็ต้อง มีหาวิธีเล่ห์เหลี่ยม ทางโลกเขาก็ว่ามุสาแต่ไม่ใช่เขาเรียกว่าใช้กลอุบาย นั่นแหละ ปุ๊บปั๊บแหละ พอรับปากกับเขาแล้วว่าอ้าวช่วงเย็นๆนะ เดี๋ยวเขาเจอกันนะเขาว่าแค่นั้นเฉยๆเราก็ไม่ได้บอกว่าช่วงเย็นๆจะคอยนะ เราก็เตรียมพร้อมของเราตั้งแต่กลางคืนแล้ว หาทางหนีทีไร ปุ๊บปั๊บเลยปุ๊บ วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ดูต้องเข้าใจด้วยนะ เดินพักเป็นบางจุด ขานะลูกนะ เราต้องเข้าใจด้วยอย่างนั้นเส้นเอ็นหลวงปู่จึงชักกระตุกไปหมด แดงที่ลูกเห็นนี่ มาทำไมหลวงปู่จึงกระดูกทับเส้นเส้นเอ็นจึงชักกระตุก มาในช่วงหนึ่งนี้ภาษาไม่คำพูดนี่พูดแทบไม่ชัดเลยนะ ถ้าไม่มีหมอแดงก็คงจะเป็นยังไงไม่ทราบนะ อันนี้ก็เป๋แล้วนี่แต่ไม่มีโอกาสไปหา หมอแดง งานเยอะ วันไหนก็คิดถึงหมอแดงอยู่นี่นะ เป็นนวดปั๊บ5 นาที10 นาทีไปได้ เช่นมันเส้นเอ็นมันชักเส้นมันถอดหมดเลือดมันจะวิ่งไปแล้วก็จะไม่สามารถไปได้เลย เรานี่นะ เดินวันหนึ่งกับคืนหนึ่งทะลุ บ้านม่วงหรืออะไรเลย โอ้ ขาลูกปั๊บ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 อย่างนี้นะ เวลานั่งนี่ลูกเนี่ยเวลานั่งเนี่ยเพราะว่านั่งลงอันนี้ไม่ได้นะนั่งลงพื้นไม่ได้นะต้องหาโขดหินนั่งขาอยู่งี้ลูกนี่ปั๊บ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 อย่างนี้ไง ไม่สามารถที่จะบังคับขาให้มันอยู่ได้เลยลูกมันจะปั๊บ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 ระดับนั้นแหละวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเดินทะลุบ้านม่วงถ้าจำไม่ผิด ที่พ่อไปพ่อชี้ว่าพ่อเดินลัดมานี่แหละนี่ลงบ้านนี่แหละพ่อก็ว่างั้น เดี๋ยวนี้บ้านนั้นมีแล้วนะ เป็นบ้านใหญ่นะบ้านนั้น เขตดอยสันเขานั่นดอยใหญ่นั่น ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยแบกกันมาถ้าตายก็ฝังข้างทางวันหนึ่งก็คืนหนึ่งจะถึงบ้านนี้ ลองคิดดูบ้านนี้จะมีอนามัยปะ มีโรงเรียน สมบูรณ์บริบูรณ์ โอ้ไม่ตายแล้วก็เลย เห็นป่าช้าเขาก็เลยไปพักที่ป่าช้า เห็นไหมล่ะ ไปพักที่ป่าช้าปั๊บเรามานั้น มันช่วงกลางคืน แต่ช่วงเช้ารุ่งคือเดินจากฉันเสร็จวันหนึ่งเต็มเต็มคืนหนึ่งเต็มเต็มมาทะลุช่วงที่จะสว่างพอดีเลยเห็นป่าช้า เลยค่อยพักป่าช้าที่บิณฑบาต อีกแล้วนะลูกนะ กับผู้หญิงไม่รู้เป็นอะไร นั่นพอบิณฑบาตปั๊บเขารู้ว่ามีพระธุดงค์ผ่านมา ลูกเอ้ยหมู่บ้านใหญ่นะลูกนะ หมู่บ้านใหญ่นะลูกนะ ผู้หญิงนักเรียนเต็ม ในช่วงเย็น เลิกเรียนแล้วไปเต็มเลย มีแต่ละอ่อนทั้งนั้น13 ปี14 ปี15 ปีอยู่นี่แหละ ทั้งผู้ที่ไม่ได้เรียนทั้งเรียนเต็มอีกแล้ว แต่เขาพูดดีเขาพูดชัดดีนะกลุ่มนี้ไม่ได้เหมือนกับในดอยนู้นนะลูกนะตอนนี้พูดชัดแล้วทางด้านล่างเนี่ย ตู้เจ้าอย่างนั้นตู้เจ้าโอ้ยแต่โอ้ยมันไม่ไหว ดูสายตาดูกิริยาสิลูก ออกเรื่องกามราคะล้วนๆเลย พวกพญามารคงเตรียมพร้อมนั่นแหละที่จัดการหลวงปู่นั่นแหละ ว่าจะพัก อยู่สักหลายวันให้หายเหนื่อย อยู่ได้แค่คืน อยู่แค่2 คืน ก็คิดนึกว่าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ วันไปเป็นวันอาทิตย์นึกว่าเป็นวันอาทิตย์มั้งว่ะ คนเด็กมันก็คงจะอยากเห็นเพราะว่ามัน บ้านนี้เขาต้องการมีพระ บ้านนี้เขาต้องการสร้างเขาต้องการสร้างวัดและต้องการมีพระศาสนาอื่นเข้าไปนี่เขาไล่หนีหมดเลยนะ พอหลวงปุ๊บปั๊บมาอาราธนานิมนต์หลวงปู่ เดี๋ยวนี้ วัดบ้านนี้ต้องการมีครูบาอาจารย์ ผมอาราธนานิมนต์ตู้เจ้า อยู่ เป็น ร่มโพล่มไทรให้กับหมู่บ้านด้วย เราไม่พูดมันแล้วกำลังเหนื่อยอยู่เดี๋ยวคิดดูก่อนนะ นี่นะที่พ่อไม่พาเข้าไปบ้านนี้ก็เรื่องนี้แหละ ไม่พาเข้าไปนะ เราหนีอีกที่ เราก็เรียกว่าวันจันทร์กับวันอังคารนี้มันคงจะได้อยู่มั้งว่า เราว่าวันอาทิตย์เรามาวันเช้าตู่วันอาทิตย์ ก็คิดว่าวันอาทิตย์เฉยวันจันทร์ก็แน่นเหมือนเดิมวันอังคารก็แน่นเหมือนเดิม ลูกลองคิดดูดิ ส่วนมากจะเป็น เด็กผู้หญิงแต่กิริยาท่าทางมันเรื่องกามราคะล้วนๆเลยนะลูกนะ ฉัน7วันอังคารนั่นแหละ หนีไม่บอกใครเลย หนีจากนั้นซับเข้ามาเป็นบ้าน โนนสะอาดหรืออะไร นั่นแหละบ้านที่เราขึ้นจากภูลงภูแล้วก็เลียบไปเส้นไอ้ ท่าสองยางแล้วขึ้นนี่หรือขึ้นไอ้ ขึ้นไปดอยแม่ละเมิงกลับลงมาปั๊บ แล้วก็เข้าตรงซบเมยไล่ไปตรงนั้นนั่นแหละบ้านนั่นแหละบ้านท่าสะอาดเลยที่พ่อ พาลูกจอดนั่นแหละ บ้านนั้นอยู่ได้นะ เราอยู่ได้ทั้งสัปดาห์หนึ่งเพราะเราอยู่โน่นพาลูกไปนั่นเห็นไหมล่ะที่เราพักเรายังจำได้อยู่นั่นน่ะอยู่ริมน้ำนั่นน่ะ นั่นแหละ แต่เลยลงไปจากป่าไล่ลงไปโน่นแล้วพาลูกเดินไปถ่ายภาพไว้ในปีนั่นน่ะพอลืมไปแล้วมั้งแต่เราไม่เคยลืมนะ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละเราว่า นั่นเห็นไหมล่ะ เราหนีก็หนีกลุ่มนี้พอมันอยู่นี่ได้ปั๊บอยู่ได้ลูกข้างล่างอยู่ได้แต่บนดอยอยู่ยาก พูดถึงประเพณี ของเผ่านั่นเผ่านี้ในสมัยก่อน แต่การภาวนามันภาวนาดี เพราะมันไม่มีไอ้เสียงนู่นเสียงนี่ไม่มีเสียงวิทยุทยุอะไรนี่มันเงียบสงบสงัดก็เงียบเย็นลูกนะ หนาวจัดเลยนะตัวพองเลยนี่ตรงหลังมือนี่พองขึ้นเลยหลังเท้าพองขึ้นตัวบวมนะพูดง่ายๆว่าบวมมันบวมขึ้นเลยนะหนาวจากขนาดนั้นนะ แต่มันภาวนาดีนี่เราชอบอย่างนั้นของเรา นั่นนะ เราเห็นเหตุนี้แหละ กับสตรีเพศนี่แหละเราจึงไม่คิดที่จะอยู่กับที่ การอยู่กับที่อันตรายที่สุด มีวิธีเดียวเท่านั้นก็คือต้องไปเรื่อยๆอยู่วันสองวันมีคนมายุ่งคนเห็นหนีแล้ววันสองวันมีคนมายุ่งไม่เห็นหนีแล้วจะไปอย่างนี้ตลอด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 นั่นแหละจนย่างจนเข้าสู่อำเภอแม่เสลียงนั่นเอง พอเดินมาท่านนี้นะ เหมือนลัดมาทางนั้นหลงเขตตีกลับคืนมาที่เก่าอีกนะเกือบถึงกับคืนมาดอยแม่ละเมิง เพราะเป็นสันภูสลับซับซ้อนนี่ลูกเนี่ย โอ้นี่ภาวนาดีนะ มันอยู่อย่างนั้นนะ นั่นแหละเพราะเราก็จะออกจากนั้นปั๊บเราก็เลยระลึกถึงภูชีฟ้า ปีพ.ศ. 2542เป็นปกตินะลูกนะ เผ่าต่างๆยังเป็นปกติออกจากภูชีฟ้าลงมาแถวผาตั้งผาหม่นเต็นยังเป็นปกติอยู่นะ แถวเจียงของลัดเข้ามาทาง กลุ่มทางด้านนี้แถวนี่แถวไอ้ อะไรล่ะแถวไอ้ ถ้ำผาจมจากถ้ำผาจมเข้าถ้ำนางนอนจากถ้ำนางนอน ขึ้นตรง โน่นตรงไอ้ดอยพระห่มปกจากดอยพระห่มปกตีเข้าซัดเข้าดอยอ่างขาง ไม่ได้ว่าลูกไปเฉยๆนั่น การทำจิตภาวนานี่เนี่ยมันเป็นอุปนิสัยหลวงปู่นะลูกหลวงปู่ชอบอย่างนั้น พอจิตใจเรานี่โดดเด่นจริงๆนะถ้าไปอย่างนั้นนะหวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นนี่จ่ออยู่ตลอดนี่สติมันจะครอบไปหมด ขาดสติเมื่อไหร่จมเมื่อนั้นพังเมื่อนั้น เกิดเหตุขึ้นเมื่อมันมีสติปั๊บมันจะมีปัญญาปั๊บหาทางหลบทางหลีกได้ดีที่สุด ถ้าไม่สามารถหลบหลีกสิ่งนี้ได้ก็สละตาย